สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้วันสุดท้ายของเดือนมกราคมแล้วนะครับศุกร์สามสิบเอ็ดมกราคม เดือนแรกของปีผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงก็ถือว่าสร้างความประหลาดใจพอสมควรนะครับเพราะว่าหลังจากโดนัลด์ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งราคาทองคำไทยยังคงทรงตัวระดับสูงมาอย่างต่อเนื่องแต่ทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับ มาดูมุมมองคุณวิโรสินีและทางชายนิ่งโกเลยครับว่าราคาทองคำจะไปได้ไกลแค่ไหนถ้าเกิดทะลุ สองพันแปดร้อยสาม ดอลลาร์ไปได้ มีโอกาสไปได้ไกลแค่ไหนเรื่องของนโยบายภาษีโดนัลด์ทรัมป์เองเราควรจะต้องโฟกัสอะไรอย่างไรกันบ้างพูดคุยกับทางคุณวิโรสินีเลยครับสวัสดีครับคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
Gold Spot All Time High แล้วครับ
ค่ะ
ปปัจจัยหลักคือมาจากเรื่องของกังวลเรื่องภาษีใช่ป่ะคุณวสินี
ปัจจัยหลักเป็นเรื่องภาษีด้วยส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งคือ Technical เขาจ่อเบรก สัก
อ่าฮะ
พักหนึ่งแล้วนะคะ ทั้งทั้งราคาไทยแล้วก็ Gold Spot
อ่าฮะผมขอถามเรื่องภาษีก่อนได้ไหม
ค่ะ
ทำไมถึงน่ากังวลและถึงดันราคาทองคำได้พุ่งแรงได้ขนาดนี้ได้ครับ
กลัวความพลิกล็อกมากกว่า คือสิ่งที่แน่นอน สิ่งที่แน่นอนคือเม็กซิโกกับแคนาดาเนี่ยน่าจะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาไม่น่าจะเร่งขึ้นภาษีไปมากกว่านี้
อืม
เพราะว่าเขาก็มีตัวเรื่องน้ำมันเป็นตัวประกันที่แคนาดาเขาจะส่งให้อเมริกาใช่ไหมคะ ตัวนั้น เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยไม่น่าจะเปลี่ยนเพิ่มจาก
อืม
ยี่สิบห้า เป็น สามสิบ สามสิบห้า แต่โอกาสที่จะลดลงพอมีบ้างไหม พอมีแต่น้อย แต่อีกประเด็นหนึ่งที่ที่อาจจะพลิกล็อกหรือเปลี่ยนเกมในวันเสาร์อาทิตย์ได้
อืม
ก็คือภาษีของจีน ซึ่งทั้งสามประเทศเนี้ยจะโดนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แปลว่าเปิดมาวันจันทร์นี่แหละ เปิดมาวันจันทร์คือเอฟเฟกต์แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าจีนเขาบอกว่าจะเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
อืม
แต่เป้าหมายเดิมตอนช่วงที่คุณทำหาเสียงอ่ะ คือต้องการเก็บเขา หกสิบ เพราะฉะนั้นมันจะมีแรงความเหลื่อมกันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ ถ้าระหว่างนี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเราจะเห็นว่าเรื่อง เอ ไอ เรื่องอะไรของจีนก็มาแซงช่วงหลังๆ ตรงนี้ตลาดเขากลัวว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์อ่ะเขาอาจจะพลิกเปลี่ยนจากเพิ่ม
อืม
สิบ เป็น สิบห้า เป็น ยี่สิบ ได้ไหม นั่นคือความกังวล
อืม แล้วมันจะเกิดอะไรต่อมาถ้าเกิดว่าสมมุติไปสิบจริงสิบห้าจริงๆอะไรทำนองเนี้ยมันจะส่งผลต่อต่อเศรษฐกิจมันจะส่งผลต่อราคาทองคำอะไรยังไงบ้างครับ
ส่งผลต่อเศรษฐกิจแง่ของเศรษฐกิจของอเมริกาก่อน คือการที่เขาเก็บภาษีจีนเยอะๆ
อืม
ไม่ใช่ว่าดีกับอเมริกานะคะ แปลว่าอเมริกาจะต้องนำเข้าสินค้าในราคาที่แพงขึ้น
อืม อืม
ในขณะที่เราคิดว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาประเมินมาแล้ว ทำไมเขาถึงเลื่อนการเก็บจาก หกสิบเป็น
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะด้วยข้อต่อรองเรื่อง TikTok
อืม
เจ็ดสิบห้า วันด้วย อันนั้น อันนั้นส่วนหนึ่งที่ให้บังคับขายกิจการครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม ครับครับครับ
กับอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องราคาน้ำมันมันก็ไม่ได้ มันไม่ได้ลงอ่ะ มันทรงๆ แล้วเตรียมพร้อมดีด แล้วก็สงครามไม่ได้หยุด
อืม
มันจะมีความเหลื่อมระหว่างน้ำมันมันจะ มันจะดีดขึ้น แล้วก็ประกอบกับคุณพอเวลล่าสุดที่เขาบอกว่าถ้าราคาเงินเฟ้อไม่ได้ลง กดไม่ลงเขาไม่ลดดอกเบี้ยนะ
อืม อืม
ต่อให้บังคับเขาด้วยวิธีการอะไรก็ตาม ก็แล้วแต่เขาไม่ลดดอกเบี้ยนะคะ เขายืนกรานที่จะต้องมอง target
อืม
นโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์ต่อไปเรื่อยๆ
อืม
จนกว่าจะมั่นใจว่าเงินเฟ้อเนี่ยเอาอยู่
อือฮึ แล้วความกังวลเรื่องภาษีนี้มันจะยืดยาวไปขนาดไหนอะครับ
มีตลอดค่ะ เพราะว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เขา เขาใช้ เขาเรียกว่าไม้เด็ดของเขาคือเรื่องภาษีที่เขาใช้หลักๆกับต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยเขาจะมีไปตลอด
อืม
มันจะกลับไปกลับมาระหว่างตัวเลขเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็สามารถเก็บได้ตลอด เก็บเพิ่มได้ตลอดเวลา
อืม
สินค้าตัวไหนที่ไม่เคยแบนหรือว่ายังไม่โดนแบนอาจจะโดนแบนในอนาคตก็ได้
อือฮึ ก็แสดงว่าราคาทองคำก็ยังจะได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้ไปตลอดไหม?
ไปตลอดไหม ไปตลอดเป็นเฉพาะบางช่วง ถ้าสมมติว่ามีการประกาศล่วงหน้าแต่ไม่ได้เก็บนะทันทีนะ เอฟเฟกต์ของการประกาศล่วงหน้าเหมือนกับว่าตลาดได้มีการปรับตัว
อืม
ราคาทองก็จะเป็นยอดแล้วขึ้น แต่ถ้าเกิดประกาศแบบไม่มีการบอกล่วงหน้าแล้วทำทันทีเลย ประกาศวันนี้ทำวันนี้เลย นั่นแหละ ดอลลาร์มันจะแข็ง ทองมันจะทิ้งก่อน แทนที่มันจะย่อแบบมี step แล้วค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป มันจะทิ้งฮวบไปเลย อันนั้นคือไม่ได้
ครับ
ไม่ได้มีการเตรียมการ มันจะเข้าทางดอลลาร์ ดอลลาร์จะกลายเป็นสินทรัพย์ที่ทุกคนอยากไปถือก่อนที่จะถือทอง
อืม ๆ ๆอือฮึ
ถ้าเป็นเอฟเฟกต์แบบนั้น แต่ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาพูด แล้วเขาก็ยังไม่เอฟเฟกต์ เขาพูดเพื่อให้ตลาด
<chuckles> ครับ
ให้ตลาดชิน switching สินทรัพย์แล้วก็รอเอฟเฟกต์
อื มๆอืม
คราวที่แล้วเขาพูดต้นเดือนใช่ไหมคะ
อืม
วันสาบานตนวันที่ยี่สิบ เขาบอกว่าจะเก็บวันที่หนึ่ง
อา
กุมภาพันธ์ แปลว่าเขาให้เวลาตลาดได้เล่นสิบห้าวัน
อ๋อ
สวิตช์สินทรัพย์สิบห้าวัน ไม่ใช่เอฟเฟกต์ทันที ถ้าเอฟเฟกต์ทันทีนั่นแหละดอลลาร์มันจะแข็งแล้วมันจะมันจะมีสินทรัพย์ที่โดนทิ้ง
อือฮึ แล้วถ้าเกิดว่าวันที่ หนึ่ง สมมุติว่า
ค่ะ
ทุกคนประกาศออกมาจริง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า จีน สิบ หลังจากนั้นตลาดทองคำจะเอฟเฟกต์ยังไงครับ?
ถ้าอันนี้คือตามแผน ถ้าประกาศ
อืม
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า จีน สิบ เนี่ย คือตามแผน ทองคำก็คือกลับมาอยู่ที่เทคนิค ไม่มีปัจจัยตัวดึง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เปลี่ยนเกม จีนเอาไม่เอาสิบอะ จะเอา สิบห้า ยี่สิบ แล้วเอฟเฟกต์ทันทีเลย
อืม
เอฟเฟกต์นั่นแหละ
อืม
ทองคำอาจจะโดนทิ้ง เพราะดอลลาร์มันจะแข็งแทน ดอลลาร์มันจะแข็งแล้วรู้สึกว่าทองคำจะมีความเสียเปรียบ
อ๋อ
ไปถือดอลลาร์ก่อน
อืม อือฮึ
แล้วพอผ่านไปสักระยะมันถึงจะเอฟเฟกต์กลับมาที่ราคาสินค้า เราเข้าใจว่าทุกที่เวลาเขาจะนำเข้าสินค้าเนี่ย เขาไม่ได้นำเข้าณทันทีหรอก เขาจะต้องมีสต็อกสินค้าอยู่ที่ประเทศเขาอยู่แล้ว
อา อาค่ะใช่ ๆ ๆ ๆ อะฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้
ๆ
ไอ้ล็อตเนี้ย ไอ้ล็อตที่เขาจะขึ้นวันที่หนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ว่าราคาสินค้าเขาจะขึ้นตามเลยวันที่หนึ่ง ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเพราะเขายังัมีสินค้าที่เหลือสต็อกอยู่แล้วที่ขายใช่ที่ขายแต่ว่าอนาคตข้างหน้ามันจะต้องมีการสั่งล่วงหน้าไงคะ
คร บๆคงคลังอยู่ อือ อือฮึ สภาพตลาดทองคำระหว่างกังวลเรื่องภาษีกับกังวลเรื่องสงคราม มันจะเหมือนและแตกต่างกันยังไงบ้างครับ?
สงครามเขาดำเนินต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าว่าตอนนี้เราไม่เห็นคือความรุนแรงที่แบบเป็นสายอาวุธจะต้องปิดแมตช์กันกัน เหมือนกับว่า
<chuckles> ครับ
มันเลยจุดปิดแมตช์ไปแล้วก่อนที่คุณโดนัลด์ทรัมป์จะเข้ารับตำแหน่ง
อา
ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นพอเลยจุดปิดแมตช์เปิดก๊อกใหม่เป็นความยืดเยื้อต่อ
อา อา
เพราะฉะนั้นมัน มันไม่มีลักษณะพิเศษในตัวสงคราม
อา อะฮะ
ยกเว้น ยกเว้น เขาจะบังคับแบบจับมานั่งโต๊ะเจรจาเลย
อา
เอารู้วัน วันนี้เลย
อะฮะอา ๆๆ
นั่นแหละ อันนั้นคือจะมีเอฟเฟกต์
อะฮะ
เราก็เลยย้อนกลับมาเรื่องภาษีมันน่าจะมี มีนัยยะมากกว่าภาษีแล้วก็การบีบบังคับเฟด
อืม
ตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นอำนาจของประธานาธิบดีที่สามารถไปเปลี่ยนกฎหมายนะ
อา
ว่า ว่าไปควบคุมเฟดได้
อืม
แต่ว่าไม่ได้การันตีนะคะว่าสมัยคุณโดนัลด์ทรัมป์จะทำไม่ได้
ครับ ครับ อือฮึ
การเปลี่ยนแปลงกฎหมายตัวนี้ค่ะ
อืม มัน มัน มันจะไม่เหมือนสงครามใช่ไหมคุณวิโรสินี คือประเภทสมมุติว่ามันขึ้นมาจากสัก สองพันเจ็ดร้อย แล้วพอเกิดยิงตู้มต้ามขึ้นไป ขึ้นไป สองพันแปดร้อย แต่พอสงครามจบปุ๊บ กลับมา สองพันเจ็ดร้อย อะไรอย่างเงี้ย เรื่องของกำแพงภาษีจะเป็นแบบนั้นไหม?
ไม่เป็น
ไม่เป็นใช่ไหม?
กำแพงภาษีไม่เป็น เพราะมันมีผลระยะยาวนโยบายที่ทำจริงมันไม่เหมือนสงคราม
อ๋อ
สงครามเนี่ยพอเกิดปุ๊บทองดีดเอฟเฟกต์ทันที หลังจากนั้นพอ
อาใช่ๆ ๆ
พอไม่มีความรุนแรงต่อเนื่อง เขาจะทิ้ง
อา
เขาจะเริ่มเทละซึม
จะทิ้งตัวกลับมา
ใช่ แต่ของเอฟเฟกต์ภาษีเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาเจอจริงๆ
อืม
เขาเจอจริงๆ สมมติว่านโยบายมัน มันประกาศออกไปแล้ว หลังจากนั้นนำเข้ามาแล้ว
อืม
ราคาสินค้ามันสูงขึ้นจริงๆมันจะเป็นตัวแบบฉุดเศรษฐกิจจริงๆ
อืม
แต่ใช้ระยะเวลานะคะ
อา อาๆ
เขาจะค่อยเฉือนเนื้อไปเรื่อยๆ
ๆๆอา
เฉือนไปเรื่อยๆ เฉือนไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย
อา มันก็ต้องมาดูเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อ ตัวเลขของการจ้างงาน
ใช่
ตัวเลขอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ว่า
ใช่
ว่า ว่าเอฟเฟกต์หลังจากที่มีการขึ้นภาษีแล้ว แต่มันก็คงสักเดือน สอง เดือน สาม เดือน อย่างงี้ถูกไหมคุณวิโรสินี กว่าจะเห็นเอฟเฟกต์จริง ๆ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อะไรอย่างงี้ถูกไหมครับ?
ความต่อเนื่องของเอฟเฟกต์ ถ้าเกิดเรา เราเน้นย้ำถึงความต่อเนื่องของเอฟเฟกต์ มันจะเริ่มเห็นผลตั้งแต่
อืม
สาม เดือนเป็นต้นไป จะเริ่มรู้สึกว่า
อา
เออ เดี๋ยวมันมีผลกระทบกับเศรษฐกิจ
ๆอา
ภาคธนาคารจะโดนไหม
ครับ
ก็ปล่อยกู้เหมือนกันภาคตลาดอสังหาจะโดนไหม
อืมอื อ ๆ ๆ ๆ
มันก็จะคล้ายๆกับความกังวลจะลามเป็นโดมิโน
อ้อ อา
เพราะมาตรการภาษีมันเป็นจุดเริ่มต้นจากภาษีนี่แหละ
ครับ
แต่มันจะลามไปเรื่องอื่นๆด้วย
กลับมา Technical ตอน นี้ ขึ้นมาทะ ทะลุ All Time High แล้ว สองพันแปดร้อย ไม่น่าจะรอดแล้วคุณวิโรสินี รอดไหม <chuckles> หรือว่ายังมีโอกาสที่จะกลับตัวลงมาอีกได้
ใช้คำว่ารอเวลาไปถึง สองแปดสองศูนย์ กับ สองแปดสี่ศูนย์
อืม
เร็วๆนี้ ใช้คำว่ารอเวลา รอเวลาให้ถึง กำลังลุ้นอยู่ว่าคืนนี้
อือฮึ
คืนนี้จะถึงได้ไหม สองพันแปดร้อยยี่สิบ
อืม ครับ มาจากอะไรบ้างครับ พี ซี อี ไม่เกี่ยวแล้วไหม?
ไม่ ตัวเลขนี่ไม่สำคัญละ เพราะว่าไทม์ไลน์ที่เขารอคือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
อะฮะ
เพราะฉะนั้นตัวเลขพวกนี้ไม่มีผล
เออ
อยู่ที่ว่าระหว่างเนี้ย เทคนิคก่อนวันที่หนึ่งเนี่ย เทคนิคเนี่ยเขาย่อในวันนี้ต้องไม่หลุด ไม่หลุดจุด สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า
อืม
Time Frame มันยังไงเขาปิดสวยอยู่แล้ว แต่ว่า
อืม
สวยยังไงให้สวยที่สุด ให้เดือนหน้าย่อน้อยแล้วขึ้นเยอะ กับเดือนหน้าย่อกลางแล้วค่อยขึ้นในระดับที่ไม่ต้องเยอะมากแต่สามเดือนเนี่ย
อืม อือฮึ
ไอ้คำว่าสามเดือน เรา เราเคยคุยเรื่องใน
ครับๆกราฟ
เรื่อง เรื่องกราฟสามเดือนเนอะ
สาม เดือนอืม
กราฟสามเดือนสำคัญตรงที่ สองแปดสี่ศูนย์
อืม
ถ้า สองแปดสี่ศูนย์ เราได้เห็น แล้วเขาทะลุไปเลยเนี่ย
อืม
สาม เดือน ภายใน สาม เดือน สามพัน
สามพัน อืม
อันนั้นยังเป็น ยังเป็นคำตอบที่คิดอยู่
อือฮึ
เช่นเดิม
มีปัจจัยอื่นเข้ามา drive ไหมครับ หรือว่าภาษีล้วน ๆ
ระยะใกล้ที่ในตารางก็เป็นเรื่องภาษีค่ะ นอกนั้นก็คือเซอร์ไพรส์อย่างเดียวจากที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เขาจะ
<chuckles> ครับ
จัดสรรมา
อะฮะ
ใช้คำว่าจัดสรรนะ
อะฮะ โอเค ตอน ตอนนี้มาจ่อแล้ว สองพันแปดร้อย ถ้าจะเข้า เข้าเลยไหม หรือว่ารอย่อก่อน มีโอกาสย่อไหมครับ?
มีโอกาสย่ออยู่ เพราะตอนนี้เขายังไม่เบรก ตราบใดที่เขายังไม่เบรก สองแปดศูนย์สาม เรายังรอให้เขาย่อลงมารับ ย่อลงมาจะมีแนวย่อ
อืม
สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งก็ไม่ค่อยย่อเท่าไรนะ
อืมใช่
สองเจ็ดแปดเก้า สองเจ็ดเจ็ดเจ็ด แล้วก็ตัว สองเจ็ดหกห้า เป็นตัวสุดท้าย ถ้าลงมาแค่ แปดเก้า แปลว่าเขาจะกลับขึ้นมาทะลุ สองแปดศูนย์สาม สองแปดศูนย์เจ็ด
สอง
ได้ง่าย
อืม
ถ้า ถ้าลงแค่นั้นได้ง่ายแล้วเราอาจจะได้ลุ้นใช่
ก็คือย่อน้อยก็คือย่อน้อยใช่ไหม?
แล้วเราอาจจะได้ลุ้น สองพันแปดร้อยยี่สิบ คืนนี้ แต่ถ้าเกิดลงมารับ สองเจ็ดเจ็ด เราลุ้นแค่ สองพันแปดร้อยเจ็ด ก็ถือว่าเก่งแล้วสำหรับเขา
แสดงว่าคืนนี้ก็ส่วนหนึ่ง แต่เช้าวันจันทร์หน้า ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยเปล่าครับคุณวิโรสินี ว่าจะเปิดตลาดยังไงเลยใช่ไหม?
สำคัญเลย ใช่ สำคัญเลยว่าจะเปิดกระโดด Gap กระโดด เพราะว่าวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด วันที่ หนึ่งสอง เอฟเฟกต์ภาษีมีวันที่ หนึ่ง ในระหว่างคืน คืนเนี้ย คืนที่คุณทรัมป์เขามี
อืม
มีอำนาจเต็ม แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้อยู่ในมาตรการภาษีเนี่ย เขาจะมี Twitter หรือมีพูดอะไรออกมาไหม
อืม <chuckles> อา
ว่าจะเปลี่ยนตัวเลขหรือปรับประเทศไหนเพิ่ม
อา
หรือว่า ไอ้ลดประเทศไหนคงไม่น่ามีเนาะ มีแต่ list ประเทศเข้ามาเพิ่ม แล้วก็ปรับตัวเลขให้มากขึ้น อันนั้นมากกว่า
อืม
ก็สำคัญเลยว่าวันจันทร์เนี่ย ถ้ามีเอฟเฟกต์ข่าวอะไรเข้ามาเนี่ย มันอาจจะเปิด gap หรือว่า
อืม
อาจจะมีการทิ้งหรือโดดขึ้นก็เป็นไปได้
อือฮึ แต่ แต่ แต่เมื่อ เมื่อ เมื่อกี้ผมเห็นข่าวแวบ ๆ ก็คือเรื่องของจีนยังไม่
ค่ะ
confirm ใช่ไหมคุณวิโรสินี
เรื่องประเด็นอะไรคะ?
เรื่อง เรื่อง เรื่องขึ้นภาษีจีนอะ ยังไม่ confirm เปล่า?
ยังไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเกือบ
อือ
ใช้คำว่า ใช้คำว่า ข เขาใช้ผ่าน Social ที่บอกว่าเก็บอะ
อืม ๆ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คือผ่าน Social
อือฮึ
ยังไม่ได้ คือคุณทรัมป์เขาจะมีอำนาจพิเศษ โดยที่ไม่ต้องเข้ารัฐสภาก็ได้
อ๋อ
ยังมีอำนาจส่วนนั้นอยู่
น่ากลัวจุง
ในเรื่องมา ถ้ามองว่าเป็นภัยคุกคามนะคะ
<chuckles> อาๆ
มันก็เข้า มันเข้าข่าย
ๆ ๆ ๆ
เพราะ ส หลายสิ่งหลายอย่างที่ประดังประเดเข้ามาใน ช ใน ในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า DeepSeek ด้วยหลาย
อื
ๆ อย่าง
มๆ
เขาสามารถตั้งเกณฑ์นี้ขึ้นมาได้
อย่างงี้เราจะวางแผนกันยังไงดีครับคุณวิโรสินีวันนี้ เผื่อไปถึงวันจันทร์ด้วยเลย
วันนี้เราจะตั้งรับ วันจันทร์เราเน้นให้ดูข่าววันเสาร์อาทิตย์
อา ครับ
แล้วค่อยมาวางแผนสำหรับวันจันทร์อีกทีหนึ่ง เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์มันยังเปิดช่องว่างสำหรับข่าวให้สามารถดิ้นได้อยู่
อา
เพราะฉะนั้นเราเล่นเน้นวันนี้ก่อน
อะฮะ
วันนี้คือถ้าเป็น
อา
เราจะเล่นฝั่ง long เนาะ เราจะรอย่อ
อา
รอย่อเข้า ถ้ายังไม่เบรก สองแปดศูนย์สาม เราจะรอเขาย่อ
ครับ
สักประมาณ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เข้าน้อยหน่อย เพราะตัวนี้ราคาสูง
อืม
แล้วก็ สองเจ็ดเจ็ดเจ็ด เน้น สองเจ็ดเจ็ดเจ็ด สองเจ็ดหกห้า ถัวได้ แล้วตั้งเอส
อืม
แอล ไว้ที่ ห้าสิบหก ถ้าเขาขึ้นต่อเขาไม่ควรหลุด ห้าสิบหก
อืม อือฮึ
ในระหว่างที่เรารอสมมุติว่าเขาเบรก สองแปดศูนย์สาม โดยที่เราไม่ได้เข้าเลย
อืม
อาจจะต้องหาจุดตัดสินใจในการ follow follow trend นะคะ
โอ้ มันจะคุ้มไหม
อาจจะต้อง follow buy
<chuckles> มันจะคุ้มไหมคุณวาสินี ขึ้นไป
สำหรับคนเล่นสั้น
อาโอเค
เล่นสั้น แต่ถ้าเกิดเล่นระยะกลางให้รอเดือนหน้าต้นเดือนเลยค่ะ
อา อา โอเค
ไม่ ไม่ ราคาพวกนี้ไม่เหมาะสำหรับการคนเล่นระยะกลางเลย
โอเค แล้วไป ที พี กันแถว สองศูนย์
สองศูนย์
สี่ศูนย์
สอง สี่ศูนย์ เราว่าลุ้นยาก
อ๋อ โอเคก็
มีข่าวมาปิดแมตช์วันจันทร์แล้ว
สองศูนย์ก่อนใช่ไหมครับ?
เราว่าลุ้นยาก เอา สองศูนย์ ก่อน สองศูนย์ถึงสองสี่ เนี่ย เป็นเป็นตัวที่เป็นไปได้
อืม
แล้วก็ สองแปดศูนย์เจ็ด ทยอย take profit ตั้งแต่ สองแปดศูนย์เจ็ด สองแปดสองศูนย์ ถึงสองสี่
โอเค
ในกรณีที่เบรก
ทอง
ศูนย์สาม นะ
อะฮะ ทองไทยล่ะครับ
ทองไทยเนี่ยจ่อเบรกแล้วแหละ สี่สี่ห้าร้อย
อืม
ถ้าเบรกได้ คนไม่มีของ <chuckles> กัดฟันซื้ออีกแล้ว
ครับ อ๋อเหรอ
<chuckles>
ต้อง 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 ต้องกัดฟันใช่ไหม หรือว่า หรือว่าก็ถือว่า
กัดฟันค่ะ กัดฟัน เพราะว่าเป้าที่เขาจะไปไกลๆคือ สี่หมื่นห้าพัน ถ้วน
อือฮึ
ตอนนี้อยู่ระหว่างก้ำกึ่ง เขาพยายามจะ test แต่ยังไม่เบรกนะ
อืม
พยายามจะ test ยังไม่เบรก ระหว่างที่ยังไม่เบรก คาดหวังว่าเขาน่าจะย่อลงมา สี่สี่สามร้อย ให้เข้าก็คือ สองเจ็ดแปดศูนย์ ก็ตรง gold spot เลย
อืม
แถวๆแนวรับเรานั่นแหละค่ะ สี่สี่สามร้อย
อือฮึ
สี่สี่หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นจุดที่เข้าระหว่างไม่เบรก แต่ถ้าเบรกแล้วไม่มีของก็มันจะมันต้องซื้อสูงไปขายสูงค่ะ หรือไม่เราต้อง
อืม
ต้องดูเขาเล่นให้เสร็จจนถึง สี่หมื่นห้าพัน
มันจะมี Worst case อะไรเข้ามาบ้างไหมครับคุณวาสินี อะไร อะไร อะไรที่น่ากลัวบ้างไหม หรือ
เทคนิคอย่าเสีย
อย่า อย่าเนาะ
ใช่ เทคนิคอย่าเสีย เพราะว่าตัวข่าวเขารอค่อนข้างแน่นหนา เว้นแต่ข่าวเซอร์ไพรส์เรื่องอื่นที่เข้ามาเราบอกไม่ได้
เออ
แต่สังเกตง่ายๆคือเทคนิคอย่าเสีย ถ้าเทคนิคไม่เสียแปลว่ามันก็ปิดดี ปิดสวยเลยแหละ ปิดสวย
อืม
มันปิดสวย เทคนิคไม่เสีย ข่าวไม่มีเพิ่มเติม
มันก็ต้องไปต่อ
ก็ไปต่อ New High ได้เรื่อยๆ แต่ว่าทุกแนวต้านที่สำคัญอย่างเช่น สองแปดสองศูนย์ สองแปดสี่ศูนย์ เนี่ยต้องระวังมันจะมีแรง Take Profit ออกมา
บรรยากาศนี้มันมาเร็วไปไหมคุณวาสินี <chuckles> New High ไปเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกผมกะว่าน่าจะผ่านสักเดือนสองเดือนก่อนเนาะ แต่รู้สึกว่า มันมาเร็วจังเลยอะไรทำนองเนี้ย เร็วไปไหม หรือว่าเทคนิคเร็วเนาะ
เร็ว
เร็วไหม?
บรรยากาศนี้เร็ว เพราะว่าคุณทรัมป์เป็นตัวจุดเปลี่ยนทุกๆอย่าง
อืม นะ
คือ คือหน้ามือหลังมือ
อือๆ
ก่อน ก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งคือหน้ามือหลังมือ
ๆ ๆ ๆ อืม
เทรนด์เกมมันเปลี่ยน เทรนด์ก็เปลี่ยน
อืม
สามเดือน
คือ ด
สามเดือนแรกที่เราบอกว่ามันน่าจะต้องย่อก่อน กลายเป็นมันน่าจะต้องขึ้นก่อน
ใช่ๆ
พอน่าจะต้องขึ้นก่อน คราวนี้เรามาลุ้นอย่างเดียวว่าจะทำให้สามเดือนนี้พีคสุดเลยไหม ก็คืออยู่ตรง
อืม
สองแปดสี่ศูนย์ แล้วแหละ ถ้าพีคสุดไป สามพัน เนี่ย โอ้โห สามเดือนแรกพีคขนาดนี้ ไม่อยากจะนึกถึงไอ้ตัวที่เหลือเลยเวลาเขา
ใช่
เขาทิ้งเขาปักฐานเนี่ยเขาจะ
อืม
จะมากันท่าไหน
คือ
มันจะแรงด้วย
คือที่ผ่านมาถ้าเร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 าประเมินนะโอ้ถ้าเกิดทองคำจะไปสามพันได้นี่โอ้โหโลกต้องปั่นป่วนแน่ๆเลยต้องเกิดสงครามต้องอะไรเนี่ยอันนี้ไม่เลยนะคุณวิโรจน์นะมาเรื่อยๆเลยนะถูกไหม
สงครามภูมิรัฐศาสตร์กลายเป็นสงครามการค้า แล้วก็พ่วง เอ ไอ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เข้ามาด้วย
อืม ผมว่าเกมนี้น่าติดตามทีเดียวเนาะว่าว่าจะไปยังไงต่อโอเคขอบพระคุณมากคุณวิโรจน์ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้หนึ่งกุมภาพันธ์ต้องจับตามองพิเศษนะครับ ถือว่าเป็นวันดีเดย์ที่โดนัลด์ทรัมป์จะใช้กำแพงภาษีกับ เบื้องต้นคือสองประเทศนะครับเม็กซิโกแล้วก็แคนาดา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนจีน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีแว่วๆว่าอาจจะใช้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา ตัวนี้น่าสนใจนะครับ อาจจะดันให้ดอลลาร์แข็งค่าแล้วก็กดดันราคาทองคำได้ แล้วก็วันจันทร์คาดว่าจะมีการเปิดตลาด อาจจะมีการแบบเปิดจับกระโดดขึ้นมาตรงนี้นักลงทุนต้องวางแผนการลงทุนดีๆนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าโดนัลด์ทรัมป์จะเอากันยังไงกับเรื่องของกำแพงภาษีนะครับ ถือเป็นไฮไลท์สำคัญในช่วงนี้เลยนะครับ ส่วนราคาทองคำไทยเองตอนนี้ก็ขึ้นมาจ่อจะทำนิวไฮนะครับ ถ้าสามารถข้ามไปได้เอง คุณวิโรสินีก็บอกว่าอาจจะต้องกัดฟันซื้อเพื่อไป สี่หมื่นห้าพัน บาท ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การพิจารณาของนักลงทุนแต่ละคนละครับว่าจะไหวหรือไม่นะครับ ตรงนี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัดด้วยนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้ ถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องต่างๆ เพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ